สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ไม่ว่าจะอยู่ต่างประเทศในประเทศ เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่ยินดีต้อนรับเข้าสู่ยายเพ็ญเหมือนเดิมนะคะ อ่ะวันนี้อัปเดต สายๆเนาะหลังฝนตก เมื่อคืนเนี้ย หนักมากเนี่ยดูบรรยากาศวันเนี้ย เมื่อเช้าไม่ได้อัปเดตให้ดูอัปเดตให้ดูตอนกลางวันเนี้ย ตอนสายๆนะทุกคนดูเหมือนจะมาอีกแล้วนะมืดตึ๊บเลยเห็นปะ ทางนู้นก็มืด มืดอ้อมเลย มืดเลย ทางนี้มืดตึ๊บเลย มันจะมาอีกแล้วนะเห็นนะ อัปเดตให้ดูสายๆเนาะทุกคน ยายกินข้าวยัง อ่ะกำลังกิน กินเสร็จแล้วหนูฝนจะมาอีกแล้วยาย นะฝนกำลังจะมาอีกแล้ว จ้า อ่ะ มืดตึ๊บมาแล้ว มืดตึ๊บมาอีกแล้ว จ้ามืดอ้อมเลย มืดอ้อมเลยเนี่ย นะอืดอ้อมเลย มาเลยน่ะ มืดตึ๊บเลยอัปเดตให้ดูยามสายๆเนาะทุกคนเนาะ เห็นปะ อ้อมเลย อันนี้ไม่ได้เดินมาบ้านยายทวดตั้งแต่เช้ามาตอนสายแล้ว จ้า ฮะ มันเป็นเพลงเต้แต่วิคือเมาโมหอย จ้าที่รุยหอย โอ้ย ลวกปตีจะได้จรอนลองใหญ่ ลวกปตีจะได้จรอนลอง ป้าเต็มเลย โอ้ยเงี้ยนี่แบตจะจรวนแต่ โอ้ยทำไมเขาไม่เก็บต้มวะ ตามกินข้าวยังทำไมมึงผอมแท้ เป็นไรลูก ไม่สดชื่นเลยมึงอะ หมดตึ๊บเลย โอ้ผักขมเยอะเลยอ่ะ จ้าเต็มเลย เนี่ย ผักขม เนี่ยเต็มเลย กำลังอ่อนๆเลย โอ้ยทำไมยายลีไม่เก็บต้มกินวะ เก็บจับให้ไก่ให้เป็ดอะยาย โอ้ เดี๋ยว จะต้มเย็นนี้แหละเดี๋ยวจะพาต้มกิน ตำน้ำพริกสดใส่ปลาร้าหน่อยๆ อุ้ยเต็มเลย ไม่เคยเดินมาดูฝั่งนี้เต็มเลยอ่ะ แต่ โอ้ยเต็มเลย เนี่ยเอาสับให้ห่านกินก็ได้ เอาสับให้ห่านกินมามาดำมา สับให้ด่างกินก็ได้
อืม
ห่านอะ เอาแล้วก็สับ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 
ตัดไม่หานกิน
อืม อะไรเนี่ย
ยี่สิบบาท
จะบานโอ้ย
แน่ๆเลย
อะไรเนี่ย โอ้ ตัวตาดักวิทยุใหญ่พลิกมือ
รา
โยมแต่เวียมเสริมเต้
ลงมาแน่
โอ้ยตาย เลี้ยงเนี่ยนุ เสริมตะไคร้กรอมเบอมือเลื่อ เลี้ยงอันเมื่อนอ้อย
เออ
พลิกมือ เมื่อนเวโมจรอนนุ
เออ มันนี่เคยโอ้ย
บาย แกอ้อยให้บ่
โอ้ยเฮ้ย
ราอ้อย
มันนี่กี่อ้อยกี่อ้อยรู้จักกี่เต้า
ตัวอยู่ละเฮ้ย
เต้า อยู่ปลา เต้าไทยไทย ชี้เฮ้ย เอาไม่เคยเนาะ
จ้ะ
เอ้ไม่เคยไอ้เหมือน
โอ้ของเพลงบานงิดอุ้ยเนาะ
อืมอยู่อ่ะ
อืม
ที่บ้านว่ะ
ดีเฮ้ย โอ้ หยุดนี่แจงโมกับมันเนาะ
อ่า
គេធ្វើអុយអុយស៊ី អឺពីយប់គេមកយប់ឡា
โอ้ยกเกิน
អឺទៅប្រទេសណាតបានទៅនៅយប់ឡា
ใจนี่ มุด
ฮะ
มุดปูนใจ บอกหามือเรื่องบึบ เงี้ยใหญ่
ข้างคลัง
อะ
ទៅធ្វើអុយគេ
โอ้ขัง กูจะเทิมรากกันเธอที่นี่ตัวเองคือกระบูนจงห้อง
ប្រទេសនៅត្រាទៅប្រទេសគេ
ไม่เล็ก บางไปเดิมเมียเดิมไปใส่
លេចប្រទេសពេកទៀតបង
โอ้มือแน่ ไม่จึงอีปีก
ផ្លូវចូលទៅពីនេះរួយ
เออ เราแยก
បាន ដើមសៃច្រើនច្រើនត្រូវបោះចូលទៅ ក្នុងซอย ទៀត
เออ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 แยกเดิมใส่นี่ก็ไม่เราแถวนี่
អឺយែកយែកតែក៏យែកទៅខៃលេចមែនណា
เออ
មានដើមសៃច្រើនច្រើនណា
อืม โอ้ย อึด
តែគេទៅធ្វើអុយនេះថ្ងៃនេះ
ตุกัดมันเนื้อออยกี้
កាត់មនុស្សអុយរាចុះ
ไอ้น้อย
អូ ថ្ងៃនេះគុណកមេងទៅរៀនអស់
เออ เมราเน
អឺ
ตึงนี่
អាដាមវាដេកតែហាលថ្ងៃមិនស្រួលទេននដូចគេ
มือโอ้ยเวีย
ហ៎
เรื่องโอ้ยเวียเรื่องของปลื้มเด็กเนี่ย
តែវាមិនសូវស្រួលវាមិនសូវរារឿងយ៉ាងពីដើម
เออ กูจะพง
ខ្លាចវាកើតរោគទៀតយ៉ាងអាពីទូងឹបមិនដេញនោះ ណា
เออน้อยราเธอเวียนอแม่น่ะ
អឺ
เองก็มันโอชิโบรโน แม่น่ะ
ចា
นี่จะมือ
ចាឈុនមានកូននឹងគេណា
น่า
ណាមានប្រពន្ធសប្ងៃនេះណា
ก็ก้น แม่น่ะเจ้าปีเหรอ
កូននៅមីនេះណូ
เออ
អូតែក៏គេងម្លេះ
เด้ง เด้งไม่ต้องปะ វាไว้จังจิลไว้เหรอ
រ៉ាវយ
อาชน
វៃមីនេះណូ
เออ
ឡក៏តែហ៊ានកេង
เราลูกให้ท่า พงจุกู รับ ไว้จัน ไว้โบราณสนิทมือเด่น ยังห้ามไอ้ไว้จะสบายกูจีนได้เงือบได้ จึกมันน้องลับ เต จนเวียนเมียนกูนเมียนเจ้าเมียนเจ้าเมียนนี่โมเอ้ย
ថា តាមិនមិនទឿនមាន
เมียนเจ้าปีเอ้ย
គេស្អប់យាយលីរួយ
ไม่ไม่ស្អប់យីលីអើយវាហ៊ូមប្តីវា
អូ
ថានេះនោះថៃនេះថារ៉ៃងយងយពីដើមគេស្រាញ់គ្នាណតែនេះថាវាមានកូនមានចៅក៏វាមិនយួរ យើងយកទៅឲ្យវាយកទៅសមាចៅវាណោ
อืม
អាស្រីគេក៏មានទៀតហើយគេឯងទៅគៀវនងគីមែនណា។
จ้า